พบกันนะคะกับนกวรรณรัตน์ค่ะ เราพบกันทุกวันที่ยังมีลมหายใจนะคะ วันนี้เรายังมีลมหายใจเราได้มาพบกันนะคะ วันนี้นกสายนิดนึงพอดีช่วงนี้เหนื่อยๆหน่อยนกก็จะพักนิดนึง แต่ไม่ว่าจะมีอุปสรรคหรือว่าร่างกายอาจจะต้องการความพักผ่อนมั่งแต่เมื่อนกสายนิดนึงเนี่ยจะมีวัดอยู่ใกล้ๆนกก็จะมาทำบุญ ถวายอาหารข้าวหวานที่วัดกับพระสงฆ์นะคะ จะมีพระสงฆ์มีกุฏิอยู่ในวัด แล้วก็มีพระสงฆ์ที่มีอายุมากอยู่นกก็นำมาถวายท่านนะคะ บุญเนี่ยเราทำได้ทุกที่ทุกเวลานะคะ บางท่านบอกว่าฉันไม่ได้มีเวลาตื่นเช้าท่าน นู่นนั่นนี่ แต่ ดูเคสนกเป็นตัวอย่างก็ได้นะคะ นกอาจจะสายนิดนึง แต่นกก็ไม่ทิ้งการทำบุญ เพราะบุญคือชีวิต บุญคือลมหายใจ บุญคือ 24 ชั่วโมงของนกร่างกายเราต้องพักผ่อน บุญเราพักไม่ได้นะคะ บุญเราต้องทำทุกวันนกขอน้อมพระบารมี พระพุทธเจ้า สมเด็จองค์ประถมหลวงปู่ทวดหลวงปู่ดูพรหมปัญโย หลวงตาม้าเป็นที่สุดแห่งชีวิตแผ่บุญให้กับทุกคนทุกท่านทั่วทั้งสามแดนโลกธาตุทุกภพทุกภูมิ ทุกรูปทุกนามและแผ่บุญให้เจ้านายทุกคนทุกท่านท่านอธิบดีกรมป่าไม้ท่านอธิบดี ท่านผู้ใหญ่ทุกคนทุกท่านเพื่อนร่วมงานทุกคนทุกท่านสรรพสัตว์ที่ทำงานทั่วทั้งสามแดนโลกธาตุทุกภพทุกภูมิทุกรูปทุกนามทั้งที่เอ่ยนามและไม่ได้เอ่ยนามทุกที่ทุกทางนะคะ รับบุญด้วยกันนะคะสาธุแล้วค่อยพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะนกวรรณรัตน์ค่ะบ๊ายบาย